สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้รายการสองยาม มีเรื่องราวจากตำนานเล่าขานพระผู้ทรงฌานอภิญญา ครูบาอาจารย์ผู้เรืองวิทยาคม อีกเรื่องหนึ่ง นั่นก็คือเรื่อง เมื่อกรมหลวงชุมพรเรียนวิชาระเบิดน้ำจากหลวงปู่ศุข สุดยอดอีกหนึ่งตำนานเล่าขานจากบันทึกของนายแพทย์สำนวน ปาลวัฒน์วิชัย ที่ออกสอบถามชาวบ้านคนเก่าคนแก่ที่มีชีวิตอยู่เพื่อเขียนถึงการเรียนวิชาขมังเวทของเสด็จในกรมกับหลวงปู่ศุข ได้บันทึกไว้เป็นใจความดังนี้ อันการเรียนระเบิดน้ำของกรมหลวงชุมพรนี้ นายแชล่มเอี่ยมรอดคนเก่าคนแก่ได้เล่าว่า ได้มีการเรียนระเบิดน้ำกันในเดือนสี่หลังจากนายแชล่มบวชได้ประมาณสี่พรรษา ตกประมาณเดือนมีนาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ เรื่องนี้เล่าไว้เมื่อวันที่เจ็ดสิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และได้สอบถามเพิ่มเติมเมื่อวันที่สิบสามกันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คราครั้งนั้น กรมหลวงชุมพรได้ฝึกเรียนระเบิดน้ำกับหลวงปู่ศุขที่โบสถ์น้ำหน้าวัด โดยเสด็จในกรมนั่งบริกรรมอยู่บนโบสถ์น้ำพักหนึ่ง ก็กระโดดไปในน้ำตูมใหญ่ แต่กรมหลวงชุมพรสามารถทนอยู่ใต้น้ำได้เพียงสี่อึดใจใหญ่เท่านั้น แล้วพระองค์ก็ทรงโลดขึ้นมาบนผิวน้ำ จนผิวน้ำแตกกระจาย จากนั้นพระองค์ทรงกล่าวกับหลวงปู่ว่าทนไม่ไหว ผลการทดสอบเรียนระเบิดน้ำในวันแรกไม่อาจเป็นผลสำเร็จได้ ในวันรุ่งขึ้นกรมหลวงชุมพรได้ขอทดสอบผลการเรียนอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้พระองค์มีความตั้งใจสูงแบบยอมตายถวายชีวิตกับวิชาพิเศษนี้ทีเดียว ฝ่ายหลวงปู่ศุขก็เอาจริงเช่นกัน แต่ท่านก็มีความเสี่ยงเพราะศิษย์ท่านนี้มิใช่สามัญชน หากเป็นถึงโอรสของพระมหากษัตริย์ ทว่าศิษย์กับอาจารย์ต่างก็ใจถึงด้วยกัน โดยหลวงปู่นั้นถึงกับเตรียมไม้ถ่อค้ำเรือไว้อันหนึ่ง ไม้ถ่อนี้ท่านยืมมาจากเรือบรรทุกข้าวที่จอดอยู่หน้าวัด หลวงปู่บอกว่า ถ้าโผล่ขึ้นมาอีกจะเอาไม้ค้ำถ่อค้ำคอ ปรากฏว่าในการทดสอบครั้งที่สองเสด็จในกรมสามารถผ่านการทดสอบได้สำเร็จ คือทนอยู่ในน้ำได้ถึงสามชั่วโมง แล้วจึงขึ้นบก ในบันทึกยังเล่าว่า หลวงปู่ศุขปลื้มใจมากที่ศิษย์เอกเรียนวิชานี้ได้สำเร็จ ท่านได้คุยให้ชาวบ้านและมัคคนายกฟังว่าการที่กรมหลวงชุมพรเรียนครั้งนี้สำเร็จเพราะได้ฝึกจิตได้สูงแล้วนั่นเอง การเรียนระเบิดน้ำนี้ ทำในตอนกลางวัน หลังจากที่หลวงปู่ฉันเพลแล้วโดยมีชาวบ้านมัคคนายกและพระเณรที่วัดร่วมดูอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คน รวมทั้งพระภิกษุชแลม หรือนายชแลมเอี่ยมรอดผู้เล่าด้วย ในบันทึกของนายแพทย์สำนวนปาลวัฒน์วิชัยยังกล่าวอีกว่าได้มีโอกาสคุยกับนายเชื้อ แตงฉ่ำบ้านหมู่ที่ห้าตำบลหาดท่าเสาอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท อายุ แปดสิบสี่ ปี ได้กรุณาเล่าให้ฟังว่าตนเคยเห็นกรมหลวงชุมพรเรียนระเบิดน้ำกับหลวงปู่ศุขด้วยตาตนเองดังนี้ ครานั้น ตัวผู้เล่ารู้ว่ากรมหลวงชุมพรเสด็จมาที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า เพราะผู้ใหญ่บ้านบอก เมื่อตนไปที่วัดก็เห็นกรมหลวงชุมพรซึ่งสักตามตัวจนดูดำไปหมด ได้ถือดอกไม้ธูปเทียนเดินตามหลวงปู่ไปที่แพโบสถ์น้ำ เมื่อพิธีเริ่มขึ้น กรมหลวงชุมพรลงไปที่แพโบสถ์น้ำต่อหน้าหลวงปู่ศุขผู้เป็นอาจารย์ซึ่งนั่งบริกรรมอยู่ ครั้นแล้วพระองค์ท่านได้กระโดดลงไปในน้ำดำผุดดำโผล่อยู่หลายครั้ง ครั้งสุดท้ายหลวงปู่จับพระเศียรกรมหลวงชุมพรกดลงไปในน้ำ คราวนี้เสด็จในกรมจมหายลงไปในน้ำนานมากเป็นชั่วโมงชั่วโมง จนในเชื้อเองคิดว่าเสด็จในกรมต้องสิ้นพระชนแน่คราวนี้ ทว่าท่าทีสีหน้าของหลวงปู่มีแต่ความมั่นใจในตัวเองเป็นอย่างสูง ไม่ได้มีความวิตกกังวลแม้แต่น้อย เวลาผ่านไปจนพิธีเสร็จ กรมหลวงชุมพรโผล่ขึ้นมาแล้วปีนขึ้นแพโบสถ์น้ำทำให้นายเชื้อหายใจโล่งอก หลวงปู่ศุขได้เดินขึ้นฝั่งไปที่กุฏิ มีเสด็จในกรมเดินตามและพากันขึ้นไปบนกุฏิ ยังมีเรื่องการเรียนระเบิดน้ำของกรมหลวงชุมพรอีกเรื่องหนึ่ง จะเป็นการเรียนระเบิดน้ำขั้นต้นหรืออย่างไรก็สุดจะสันนิษฐานได้ เพราะเป็นเรื่องของการแอบดูและได้เห็นมาดังนี้ นางหีบสุขทอง เป็นผู้เล่าเมื่อวันที่สี่พฤษภาคม สองพันห้า ร้อยยี่สิบสาม มีใจความว่า คราวนั้นนางหีบได้คลอดบุตรและกำลังอยู่ไฟ ในตอนกลางวันสามีของตนชื่อนายยอด ได้ทราบจากผู้ใหญ่อุ่นสุภรัตน์ว่าตอนกลางคืนกรมหลวงชุมพรจะเรียนระเบิดน้ำจึงได้ชวนกันไปแอบดู หลวงปู่ศุขและกรมหลวงชุมพรฝึกเรียนกันในตอนเที่ยงคืนวันเพ็ญเดือนสิบสอง มีทหารควบคุมทางเข้าทุกทางไม่อนุญาตให้ใครเข้าไปดู หลวงปู่เดินนำกรมหลวงชุมพรลงไปในน้ำตรงต้นมะเดื่อหน้าวัดทางทิศใต้ กรมหลวงชุมพรถือเทียนเจ็ดเล่มพนมมือ หลวงปู่ศุขเอาบาตรครอบพระเศียรกรมหลวงชุมพรแล้วกดลงไปในน้ำเสด็จในกรมทะลึ่งพ้นน้ำขึ้นมาถึงสองครั้ง จนหลวงปู่ศุขต้องกล่าวว่าจะไม่เอาหรือไง ตัดสินใจให้ดี คราวนี้หลวงปู่กดบาตรที่ครอบพระเศียรลงไปนานมาก เสด็จในกรมจึงโผล่ขึ้นเหนือน้ำและเทียนดับหมด เรื่องนี้จะเป็นการเรียนวิชาอะไรไม่ทราบแน่นอนเพราะนายยอดเป็นผู้เล่าให้นางหีบฟัง อันวิชาระเบิดน้ำนี้ก็เป็นวิชาเดียวกับที่ไกรทองใช้ลงไปปราบชาละวัน จระเข้ใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ในตำนานท้องถิ่นไทยนั่นเอง คือการจุดเทียนส่องลงไปใต้น้ำโดยเทียนไม่ดับ ว่ากันว่าน้ำจะระเบิดเป็นช่องลงไปในบาดาล ผู้สำเร็จวิชานี้เดินไปในน้ำหายใจดุดบนบกไม่มีอันตรายใดๆเป็นที่คาดกันว่าการที่กรมหลวงชุมพรต้องการเรียนวิชานี้เพื่อคิดช่วยชาติบ้านเมืองในยามคับขัน โดยใช้ยุทธวิธีลงไปในน้ำระเบิดเรือรบข้าศึก ขอขอบคุณ ที่มาบางส่วนของบทความเรื่องกฤติยาคมกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ตำนานเล่าขานพระผู้ทรงฌานอภิญญา ครูบาอาจารย์ผู้เรืองวิทยาคม และรายการสองยาม ขอให้ท่านผู้ติดตามรายการทุกท่าน โชคดีมีความสุข และได้โปรดรอคอย เรื่องราวที่จะนำมาเสนอเป็นระยะระยะในโอกาสต่อไป โชคดีสวัสดีครับ